สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธ์ตุลากันคลิปนี้ก็มาดู การม้วนขอบปากตะกร้ารอบที่3ด้วยค่ะพี่น้อง สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่นค่ะ รอบที่3แล้วค่ะ เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วค่ะ EP นี้เป็น EP ที่423ค่ะ ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ หน่วยตะกร้านี่ค่ะพี่น้อง ถ่ายให้ FC ดูค่ะนี่ค่ะ ภูมิพันธ์ม้วนโอ้มืดเลยค่ะพี่น้อง อันแสงหมาเนาะพ่อเนาะ พระอาทิตย์ยังบ่ขึ้นค่ะพี่น้อง ก็เลยมืดๆหน่อยนึงนะคะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น การจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่นค่ะ มืดมืดค่ะพี่น้อง ตัวนี้สว่างละ สวยงามเลยค่ะนี่ค่ะปากตะกร้า คุณพันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ทำนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างนะคะ จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยค่ะ ขอให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะปีใหม่นะคะ ให้ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้านะคะ ของคุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อคุมพันธ์ตุลากันค่ะ ถ่ายทำให้กับ FC ได้ดูนะคะ อยู่ในช่องคุมพันธ์ตุลากันนะคะ เป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกินค่ะ การเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองให้กับครอบครัวค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะคะ คุมพันธ์ก็ รักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายเสร็จครูคำพันธ์ก็จะรีวิวตะกร้าให้ดูค่ะ ตอนนี้คุณพ่อกำลังเก็บส่วนตอกแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ
เข่งเลยเข่งดี เข้า
ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อย่างนั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เลิกด่วน